พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 2 ศิลปะ สาระดนตรี
บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง เป็นการถ่ายทอดชีวิตของคนไทยในภาคกลางที่รักความสนุกสนาน มีการแสดงดนตรีที่เป็นการเล่นเดี่ยวและการเล่นวง มีการขับร้องโดยไม่ใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบนะครับ ลักษณะของเสียงร้องในบทเพลงพื้นเมืองภาคกลาง ลำตัด เป็นเพลงที่เล่นตามงานหรือเทศกาลต่างๆ เป็นการร้องโต้ตอบกัน โดยถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับงานนั้นๆ เพลงเหย่ย เป็นเพลงที่ร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิง นิยมเล่นกันในช่วงวันสงกรานต์ ลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง ซอด้วงเป็นเครื่องดนตรีประเภทสี มีสองสาย และมีเสียงแหลมก้องกังวาน ซออู้เป็นเครื่องดนตรีประเภทสี มีสองสายและมีเสียงทุ้มนุ่มนวล ระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี มีวิวัฒนาการมาจากกรับ มีเสียงแหลมสูงนะครับ